Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอปก็มาอยู่ที่ Pegasus Auto House นั่นเองค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้เนี่ยถึงมีผู้หญิงสาวสวยมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แอปได้อยู่กับรถที่สุดพิเศษของวันนี้ก็คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้ค่ะ ความพิเศษของเขาเนี่ยยังมาพร้อมกับออปชันที่เยอะที่สุดและเต็มที่สุดในประเทศไทยตอนนี้อีกด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าออปชันแน่นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปถามพี่เก่งกันเลยค่ะ
วันนี้น้องแอปมาถูกวันมากๆเพราะว่ามีรถใหม่มา
ค่ะ
ได้ลองเล่นบ้างแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ได้ลองเล่นบ้างแล้วอย่างที่ทราบกันนะคะ
อ่ะ
ว่าแอปเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบ Porsche มากๆเลย แล้ววันนี้แอปจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ
อืม มาถูกที่เลยนะฮะ เพราะว่า Porsche คันนี้นะครับเป็นรุ่น
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
อืม
เนี่ยเป็นตำนานของ Porsche เลยนะฮะ ที่สร้างชื่อเสียงได้มากเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยวันนี้เป็นกบแสนบึกบึนเซ็กซี่ด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันดีกว่าหลายๆคนมองแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าก็ดูเป็นเอ่อ
ได้
Porsche ก็ body คล้ายๆเดิม
ใช่
แต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่า Porsche ตัวนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนทั้ง body เลยใช่ไหมคะพี่เก่ง
ใช่เขาออกแบบใหม่ทั้งหมด คือต้องบอกก่อนว่าปกติ
อืม
Porsche เนี่ยนะครับ เขาจะมี ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เขาก็คือทรงรถจะมนๆ คล้ายๆ
ใช่
คนไทยชอบเรียกว่าเป็นกบเนาะเป็นกบน้อยเจ้ากบอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาดูออปชันหลักๆของคันนี้
โอเค
ออปชันพิเศษพิเศษนะครับ ตัวโคมไฟหน้าตัวนี้นะครับ เป็นไฟที่โดยปกติแล้วครับ Porsche จะมีไฟหน้าที่ชื่อ พี ดี แอล เอส Plus ครับ เป็นไฟที่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติ แต่คันนี้เนี่ยนะครับเป็นออปชันพิเศษซึ่งต้องสั่งเพิ่มนะฮะ
อืม
จะเรียกไฟ Matrix Beam คือสำหรับไฟ Matrix Beam เนี่ยนะครับเขาจะสามารถสมมุติว่าน้องแอปขับรถเข้าไปในทางโล่งๆ ยาวๆ ใช่ไหมฮะ
อืม
ไฟเนี่ยเขาจะสามารถกะได้เองจากกล้องเรดาร์หน้ารถนะครับ ว่าเขาจะสามารถฉายองศาไฟให้เยอะมากขึ้น
ทัศนวิสัยหน้ารถของเราเนี่ยสามารถมองกลางได้ถึง
ใช่
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือมันสามารถกางให้เราสามารถมองได้ ครบครอบคลุมบนสภาพพื้นถนนได้ทั้งหมดเลยนะฮะ
อืมหมายความว่าตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเราขับรถไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่มีรถสวนมา
ครับ อ่า
เราสามารถเห็นทัศนวิสัยข้างหน้ารถได้อย่างเต็มที่
อ่า
save ผู้ร่วมถนนกับเรา คนที่สวนมาไม่ต้องห่วงเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยจะไป
ใช่ครับ รบกวนสายตาของเขา
รบกวนสายตาของเขาเพราะว่าเขามีเรดาร์หน้ารถอย่างตัวกล้องที่ติดอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำให้มันไฟเนี่ยแคบขึ้น แล้วก็ความสว่างของตัวไฟเขาเนี่ย
อืม
สามารถไปได้ไกลกว่าเดิมอีกด้วย
ซึ่งก็อย่างที่น้องแอฟบอกว่าถ้าเกิดว่าขับไปตอนกลางคืนเนี่ยบางทีอาจจะมีสิ่งกีดขวางใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
คันนี้มีเรดาร์มา มันจะเป็นระบบที่คือในกรณีที่เขาเจอสิ่งกีดขวางเนี่ย
อืม
เจ้ารถสปอร์ตสุดหรูคันนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถเบรกเองชะลอความเร็วเองให้ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ร่วมทางเนี่ยปลอดภัยมากๆเลยครับ
อืม
ออปชันที่คันนี้ใส่มาเพิ่มนะครับเป็นออปชัน Comfort Assist ฮะซึ่งออปชันนี้เนี่ยเราก็มีกุญแจอยู่ในตัวใช่ไหมเราแค่เอาฝ่ามือเนี่ยครับลองแตะไปที่ด้านหน้าตรงล่างโลโก้ฮะ
อืม อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่จะลองนะคะ
อ่ะลองครับ นี่เหมือนมายากลเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะคือแค่สัมผัส
ใช่ พอสัมผัสเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ เปิดปุ๊บ อ่า ก็เป็นช่องเก็บของด้านหน้ารถ
ใช่แล้วเรียกได้ว่าสำหรับใครที่มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในตัวแล้วจะถือของอยู่นะคะคือ
ใช่
ไม่จำเป็นที่ต้องหยิบกุญแจมาคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องกดใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้แค่มาสัมผัสตึ๊กเด้งเลย
ใช่ เป็นออปชันที่ล้ำมากๆ อย่างที่บอกว่าดีไซน์ใหม่ทั้งหมด
อืม
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อแม็กกันเลยดีกว่า ก็ล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นล้อแม็กลายชื่อ อาร์ เอส Spider ฮะ ซึ่งเป็นล้อแม็กลายใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งทำมาเพื่อใส่เจ้า
อืม
Porsche เก้าเก้าสอง ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าลายล้อแม็กของเขาจะสวยมาก แล้วก็จะมาพร้อมคาลิเปอร์สีแดงอันนี้เป็นออปชัน standard สำหรับงานดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ แอปจะสังเกตเห็นได้เลยว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยนะครับเขาจะเรียบสนิทไปกับไปกับตัวบอดี้เลย
ค่ะ ใช่เรียบมากเลยค่ะถ้ามองมุมนี้นะคือแอปมองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลยใช่ไหม เขาได้ผลิตออกมา มีการดีไซน์ออกมาให้ถูกหลักอากาศพลศาสตร์หรือ aerodynamic ได้มากที่สุดเลยฮะ
อื ม
เขาจะพยายามให้ตัวรถนะครับลู่ลมแล้วก็พุ่งทะยานได้อย่างรวดเร็ว
อืม
มากกว่าปกติฮะ เขาก็เลยทำที่จับประตูตัวนี้นะครับ แอปจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นที่จับประตูแบบว่าเป็นมือคล้องใช่ไหมฮะ แล้วก็กดออกมา
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ก็แบบนูนออกมาคือมันจะไม่เรียบไปแบบนี้
อืม ใช่ครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาเรียบไปเลยฮะ แล้วคราวนี้เราจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้
นั่นน่ะสิคะมันจะไปงับตรงไหนเนี่ย
<laughs> ก็เราก็แค่กดปลดล็อกที่รีโมทนะฮะ นี่เขาก็จะเปิดขึ้นมาเองระบบไฟฟ้า
อ๋อ
เราสามารถเปิดเข้าไป อ่า พอเข้าตัวรถเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ปิดตัวรถเสร็จปุ๊บ เรากดล็อกในตัวรถนะฮะ เขาก็จะเรียบไปเองเลย ใช่ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
Porsche ที่ผ่านมาไม่เคยผลิตเลยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์ราคาแพง
ยี่สิบล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆอ่า ใช่ครับ ก็พวก Aston Martin อันนี้จะมีทุกรุ่นเลย
อืมใช่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ Porsche ก็นำมาใส่ในเจ้า เก้าเก้าสอง เรียบร้อยแล้วครับ กระจกรถตัวนี้นะครับ จะบอกว่าให้เก็บเนี่ยก็คงเก็บไม่ได้เพราะว่ามีความสำคัญมาก ออปชันนะครับ ปกติกระจกตัวรถเนี่ยก็จะแค่มองหลังใช่ไหมฮะแต่ออปชันของคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ยังมี option อีกเหรอคะที่กระจกรถ
แน่นอน เพราะว่าต้องบอกเราว่าที่เราเนี่ยสั่งเข้ามาออปชันเต็มอยู่แล้ว กระจกตัวรถเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูตรงใกล้ๆตรงนี้ฮะ นี่
อ๋อจะมีจุดสามจุดใช่ไหมคะ
ใช่ มีจุดสามจุดตรงนี้ครับ
ตัวนี้คืออะไรคะพี่เก่ง
โอเค ตัวจุดสามจุดตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกออปชันตัวนี้ว่า Lane Change Assist นะครับ Lane Change Assist เนี่ยเขาจะทำงานในกรณีที่น้องแอปขับรถไปใช่ไหมแล้วก็จะเปิดไฟเปลี่ยนเลนสมมติว่าจะเข้าขวากระทันหันอย่างเงี้ย
อื ม อืม อ่า
แต่มีรถในมุมอับสายตาเนี่ยเขาจะกระพริบเตือนเลยฮะแล้วก็จะหน่วงพวงมาลัยกลับด้วยว่าไม่สามารถออกได้นะอันตราย
มุมอับสายตา อ๋อ ซึ่งอันนี้สำคัญจริงๆนะคะหลายๆคนถ้าใครขับรถจริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีมุมอับสายตาจริงๆ
ใช่ ใช่
ซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันมีรถแต่จริงๆแล้วพอเราเลี้ยวปุ๊บปั้งพอแอฟเคยเจอมาแล้ว
<laughs> เคยเจอประสบการณ์ตรงมาแล้ว
เคยเจอมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเหมาะกับแอฟมากๆ
อ่ะ คันนี้ก็เหมาะกับน้องแอมมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จเดี๋ยวเรารูดการ์ดแล้วเดี๋ยวเราขับออกไปเลยนะฮะ
<laughs> เออ
ดีไหม
เราไปที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
<laughs> โอเค ยังมีออปชันพิเศษนอก
ยังมี option พิเศษเหรอคะ
แน่นอน นอกจาก Lane Change Assist เนี่ยนะฮะ น้องแอปดูด้านล่างฮะ สัมผัสตรงนี้นิดนึง
ด้านล่าง
อ่า ตรงนี้ครับ
อ่ะอยากให้เพื่อนๆได้มาดูใกล้ๆ อ๋อเดี๋ยวนะคะ
อ่า
อันนี้คือเลนส์กล้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ built-in กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วย
สามร้อยหกสิบองศา
ใช่คือสามารถมองเห็นเหมือนเป็น bird eye view จากตัวบนรถได้เลยฮะ
อ๋อ
เวลาขับไปไหนเราก็จะเห็นด้านข้างทุกมุมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเล่นข้างใน
อ่า โอเคค่ะ อยากรู้แล้วเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูช่วง
โอเค ได้ด้านหลัง
ท้ายรถกันดีกว่า เพราะว่าเห็นว่าท้ายรถเนี่ยมันเหมือนจะเป็นดีไซน์เดิมนะคะ แต่เรารู้สึกว่ามันโปร่งขึ้นและ
ใช่
สะโพกเขาเนี่ยดูขยับมากขึ้นด้วยเรียกได้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆใช่ไหม
ใช่ ตัวคันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าออกแบบใหม่ทั้งคันนะฮะตรงด้านท้ายของตัวรถนี่นะครับก็จะทำออกมาได้โปร่งมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นถ้าเกิดว่าเทียบเป็นผู้หญิงนะอย่างที่น้องแอปบอก
อืม
ก็จะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่มากๆ นี่ <laughs> สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นออกแบบดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นไฟยาวนะฮะ แล้วตรงนี้จะมีโลโก้นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S เก้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นฟอนต์ใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งเป็นฟอนต์ของ
อืม
เก้าเก้าสอง รุ่นนี้เลย ใช่
ซึ่งตัว เก้าเก้าสอง เนี่ย
อืม
เขายังมีการใส่โค้ดลับในตัวรถอีกด้วยใช่ไหมคะพี่เก่ง
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้นี่ถือว่าเป็นกิมมิคที่น่ารักมากๆเลยนะ
อืม
รุ่นคันนี้เป็นรหัสตัวถัง เก้าเก้าสอง ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันไหนคะโค้ดลับตรงไหนยังไม่เห็นสังเกตเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเดินมาแล้วลืมเนี่ย นับเลยฮะ นับ grille ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศ สามารถนับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า อันนี้ก้าวแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก้าวที่สอง เก้า เก้า ตรงนี้ สอง
สองอ๋อ
เป็นเก้าเก้าสอง เป็นโค้ดลับ เป็นกิมมิคของเขาฮะคันนี้
เรียกได้ว่าเห็นปุ๊บนี่คือรู้เลยว่าตัวนี้น่ะเป็นรุ่นเก้าเก้าสอง
เป็น เก้าเก้าสองแน่นอน ใช่ครับ
ถือว่าเขาใส่ใจรายรายละเอียดหลายอย่างมากเลยนะคะรุ่นนี้
ใส่ใจงานดีไซน์มากๆอย่าง
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับ
สิ่งที่เราสังเกตแปลกไปจากรุ่นก่อนๆ คือเราจะเห็นว่าท่อของเขาเนี่ยจะเป็นสองท่อ
อืม อ่าใช่
แต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นหนึ่งท่อแต่ใหญ่กว่าเดิม
ตัวนี้ก็เป็นออปชันพิเศษที่ใส่เข้ามาเหมือนกันครับคือปกติแล้วเนี่ยตัว
อืม
Carrera S ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับเขาจะเป็นท่อเป็นสองท่อเล็ก
ค่ะ
สองท่อเล็ก เป็นสี่ท่อเล็กนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราใส่ออปชัน
ใช่ใช่
Sport Exhaust ขึ้นมา เจ้าออปชัน Sport Exhaust ตัวนี้นะครับ ก็สามารถปรับระดับเสียงให้กระหึ่มดังมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็
อืม
เพิ่ม feeling ในการขับขี่ รู้สึกว่าแบบรู้สึกขับขี่ได้แบบมั่นใจ
มันขึ้นด้วย
ใช่มันขึ้นด้วยครับ แล้วก็มาเป็นดีไซน์ท่อใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วคันนี้เป็นออปชันพิเศษตรงที่ว่าก็จะแต่งสีท่อเป็นท่อรมดำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยครับ
อ๋อ คือนอกจากจะสวย body สวยแล้วยังเพิ่มความดุดันเข้าไปด้วยอีกด้วยใช่ไหมคะคือเรียกได้ว่านอกจากเขาจะดูเหมือนเป็นผู้หญิงที่สวยเซ็กซี่แล้วเขายังมีความดุดันด้วย
ครับ ครับ ใช่เวลาคำรามมาเนี่ย โอ้โห
<laughs>
รู้กันทั้งซอยอะ <laughs> รู้ทั้งซอยว่ามาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดู option ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ต้องบอกเลยว่า Porsche ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน gen ไหนก็ตามนะฮะทุกๆอย่างของ
อืม
Porsche เนี่ยคือ option จริงๆฮะ สังเกตนี่ไหมฮะ
อ่าที่ปัดน้ำฝนใช่ไหมคะ
อ่า ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรถทุกคันมีใช่ไหมที่ปัดน้ำฝนแต่สำหรับ
ถูกต้องค่ะ
Porsche นะครับ มันเป็นออปชั่น
คืออย่าบอกนะว่าเขายังใส่ option เข้าไปอีกเหรอ
มันคือ option ฮะใช่สำหรับตัว standard นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเอยอะไรเอยจะไม่มีมา
ค่ะ
ถึงบอกว่า option คันนี้เนี่ยเต็มมากๆจริงๆฮะแม้แต่รายละเอียดเล็ก ๆ ขนาดที่ปัดน้ำฝนก็ใส่มาให้ด้วย คันนี้ก็จะมาพร้อมหลังคาเรียกว่าเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะฮะ เป็นหลังคาแก้วทั้งบานเลย
ค่ะ
แล้วก็สามารถเปิดรับลมดูวิวได้ด้วยฮะ
อืม
ตรงนี้ภายนอกก็จะรถ
ประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันดีกว่า
ตื่นเต้นแล้วค่ะ เห็นว่าด้านในนี่คือแน่นกว่าด้านนอกอีกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันเลยครับ
อุ้ย
อ้าว น้องแอปแอบเข้ามานั่งเล่นแล้วเหรอ
เอาเข้ามาดูก่อนค่ะพอดีว่าเห็นแบบว่าเบาะเขานี่ดูบางกว่าตัวเก่าอีกใช่ไหมคะพี่เก่งอันนี้
<laughs> อืม สวยไหมฮะ ใช่ตัวนี้เบาะบางลง สปอร์ตมากขึ้นนะฮะ
อ่า เนี่ยค่ะพี่เก่งเมื่อกี้น้องแอปลองกดดูอะไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถบีบรัดเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรอะ body ของน้องแอปอะกระชับติดกับเบาะได้ด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน
ใช่
option ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น option ที่สั่งเป็นเบาะตัวท็อปสุดนะครับเขาจะเรียกว่าเบาะสปอร์ต สิบแปดทิศทางฮะใช่ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะมีจะสังเกตเห็นด้านข้างนี้ฮะเขาจะเป็นสันขึ้นมากระสันตรงนี้นะครับจะโอบรับทำให้ตัวเราเนี่ยกระชับไปกับตัวเบาะได้มากขึ้นนะฮะไฮไลท์ของคันนี้เนี่ยคือด้านในที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย
สบายมาก อืม
สำหรับ Porsche เก้าเก้าสอง คันนี้ ภายในก็จะมาพร้อมการตกแต่งแบบ Two Tone ครับ ผสมผสานระหว่างสีดำและสีแดง Bordeaux Red อันเป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เลยนะครับ สำหรับแดชบอร์ดของ เก้าเก้าสอง ครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ได้ใส่เทคโนโลยีจอ ที เอฟ ที ทั้งหมด ห้า วงฮะ แต่จอวงกลางยังคงเข็มวัดรอบแบบจริงนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มความคลาสสิกดั้งเดิมลงไปของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ จี ที ครับ ที่ได้ปรากฏอยู่ใน Porsche Mission E Concept นะครับ ก็ได้นำมาใส่ใน Porsche เก้าเก้าสอง เรียบร้อยแล้วครับ มากันที่ด้านซ้ายนิดนึงนะครับ จะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดก็ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกของ เก้าหนึ่งหนึ่ง เช่นเดิมฮะ แต่เพิ่มเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามานะครับ เป็นจอ Infotainment ครับ ขนาด สิบจุดเก้า นิ้วครับ สามารถควบคุมระบบต่างๆของรถได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นหัวเกียร์ใหม่ฮะ ที่กระทัดรัดมากขึ้น แล้วก็ออกแบบได้อย่างทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ ด้านบนของเจ้า Porsche เก้าเก้าสอง คันนี้นะครับ เป็นออปชัน Sport Chrono Stopwatch ครับผม ซึ่งออปชันนี้นะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาจับเวลาครับ ซึ่งสามารถจับเวลาขณะที่ไปแข่งนะครับ หรือว่าวิ่งอยู่ใน track นะครับ ก็จะทำให้รู้เวลาได้อย่างละเอียดมากเลยครับผม
เอกลักษณ์ของเจ้า เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับ ตรงด้านหลังนี้นะครับ จะหลังหลังสุดเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ แต่ว่าตรงนี้จะมีเบาะตอนสองนะฮะเรียกว่า
อืม
dog seat นะครับ ก็สามารถวางของหรือว่าบางทีมีน้องตัวเล็กๆเนี่ย น้องแอปก็พาไปด้วยได้
อืมสัมภาระต่างๆนิดๆหน่อยๆก็สามารถวางได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนิดนึง คันนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่าเขาผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับความคลาสสิกฮะตรงนี้เห็นปุ่มไหมฮะ
ค่ะ อืม
เป็นปุ่มอลูมิเนียมนะครับ
อืมสวยมาก
นี่กดแบบนี้เลยคลาสสิก แต่ตรงจอนี้ฮะ น่าสนใจยิ่งกว่าเป็นจอเรียกว่าเป็นจอ infotainment นะครับ มีขนาด สิบจุดเก้า นิ้ว เขาทำอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างของรถคันนี้ฮะ
ยังไงคะพี่เก่งสาธิตหน่อยค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองจะกดให้ดูนะ นี่
อ๋อเป็นทัชสกรีนเลย
ใช่ครับ จอนี้ทัชสกรีนสามารถดู map นะครับ ดู media ก็สามารถต่อบลูทูธต่างๆ Apple CarPlay ได้นะครับ โทรศัพท์หรือว่าตั้งค่าต่างๆของตัวรถ อย่างคันนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน แล้วก็มีโหมดแบบปรับเองอีกโหมดหนึ่งก็สามารถกดตรงนี้ได้
อื
เมื่อกี้ที่บอกฮะว่ารถคันนี้สามารถยกสปอยเลอร์อัตโนมัตินะ
ม
ตรงนี้ก็สามารถกดเพื่อปรับขึ้นเองเพื่อความเท่ได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อตอนนี้เขาเปิดอยู่ไหมคะ
ใช่ สปอยเลอร์ก็จะเปิดอยู่ฮะ การปรับเสียงท่ออะไรต่างๆนะครับ ก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้เลย อ่า
อ๋อ
ยังไม่พอฮะ เลื่อนลงมานิดนึง อ่า ตรงนี้สามารถปรับแอร์ระบบปรับอากาศของคันนี้ได้ทั้งหมดนะครับ
โอ้
ที่สำคัญเนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยต้องมาที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็มีเหมือนกันฮะ นี่ตรงนี้ก็จะมีบอกการตั้งค่าเปิดปิด
โอเค
มี Lane Change Assist นะครับ
อื ม
มี Porsche Active Safe แล้วก็ตรงนี้เป็นกล้อง อย่างที่บอกตอนต้นนะ นี่เลย อันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ เป็นกล้องรอบคัน สามารถเห็นได้ทั้งคันเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นกล้องหน้ารถเวลาขับไป
อืม
บางทีเจอเนิน เจอหิน เจออะไรเนี่ย ดูได้จากตรงนี้เลย
คือเห็นหมดเลย
ใช่ครับ สามารถมอง
เจ๋งมากเลยค่ะ
ครับ มีวิวให้เลือกได้หลายวิวเลย
เอ้ยเออใช่มีหลายมุมมอง
นี่ ตรงนี้ก็เป็นด้านข้าง บางทีเราจอดเทียบนะครับ
ค่ะ
ใช่ จอตัวนี้ถือว่าครบครัน แล้วก็
เจ๋งมากเลย
ทันสมัยมากที่สุดเลย
เชื่อได้เลยค่ะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่จะต้องตกหลุมรักเจ้า Porsche เก้าเก้าสอง ตัวนี้เหมือนกับแอปแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาลองสัมผัสเจ้า Porsche ตัวนี้ตัวเป็นๆเลย สามารถมาได้ที่ Pegasus Auto House นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจรถนำเข้าหรือว่าสนใจที่จะให้รถของท่านเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นมี option ที่เด็ดกว่าคนอื่น แนะนำที่นี่เลยค่ะ option แน่นมากแน่นอนสำหรับวันนี้แอปต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without.